สวัสดีครับผมเอสโกบาครับมาอยู่ วันนี้เรามาเที่ยวที่น้ำตกภูอะไรนะ
วันนี้อยู่ที่น้ำตก ภูห้วยทรายครับผม
โอเคครับผม
ครับผม
โอเคครับไปเลย
ครับวันนี้อ่านเรื่องน้ำครับโชว์ครับมาครับ
นะครับครับวันนี้เราจะมาชาพาชมน้ำตกกันนะครับ
เรือ
น้ำใสเย็นมากเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวหนาว เอาหนาวมันลงนี่หนาวมันลง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วันนี้อากาศดีมากเลยครับผมตอนนี้
เล่นถ่าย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 ติดตามนะคนหนึ่งไปชู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
น้ำตกครับเยอะ
แบบ อะไรแบบเนี้ย แฟนอะไรนะเดี๋ยวให้ดูวี
พี่ดอกพี่ดอก
vlog ไปเรื่องกันนะครับ น้ำตก สนุกมากเลยครับตรงนี้แต่น้ำส่วนตัว เรามีเรามีอีกภารกิจหนึ่งครับที่เราจะทำคือ
ก็เรามานั่งพักที่ตรงนี้
ทุกคนก็เปียกกันหมดแล้วครับเหลือเหลืออีกหนึ่งคนนะครับ
เหลือเหลืออีกหนึ่งคนครับ
นี่ครับนี่ครับ
เอาไม่ลงครับคนนี้
แล้วก็นี่ต้องรอทีเผลอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเลย
อย่าเผลอนะ
สวัสดีครับนี่ครับที่เชียงใหม่ครับดูครับผม
ครับดาครับดา ผมมาวันนี้มาอยู่ที่น้ำตกอีกที่หนึ่งครับอยู่ข้างล่างจาก ที่น้ำตกข้างบนครับ ตรงนี้บรรยากาศก็สวยเหมือนกันนะครับผม เอกบาตอนนู้นแม่งนั่งแดดอย่างเดียวเลยครับ ที่เราทำหมากิน
เว้ยนี่สายเว้ยเนี่ยสาย
ฉันก้าวเดินขึ้นไปบนคนดวงมันสดใส
สายดูด
ไอ้ฟองลองตรงนี้ไหม โอ้โห ไปดูแล้วครับตอนนี้
นี่ครับเป็นเขื่อนกั้นครับกั้นน้ำดักน้ำครับ
ไหนวะ
สายดูดคิ้วอ่ะ
หายแล้ว
เป็นทานน้ำครับโคตรสวยครับ
พูดเองเลย
แค่นั้นแหละ
เอโกบา
อันนี้พระอีกองค์ครับ
ไอ้เผาส่งที่เลย ไม่มีหรอกมึงกล้าลงไหม เราหาหย่อนดูดิปอ แหล่งท่องเที่ยวจากธรรมชาตินะครับผมเรา
ชิวครับสามคัน สามคันครับเดิมเดิม
เดี๋ยวไปหาก่อน นี่ครับ
เออจะมีให้กินอย่างเดียวเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ
สวยมากครับที่นี้
ดูครับดูครับดูครับ
ของตากล้องครับกินหมดเลยครับ
ครับไปดูด้านล่างมาแล้ว ตรงไหนตรงไหนวะด้านล่าง
ถ้าเขาหาเขาไป
ลองไปดูเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราไปดูอีกที่หนึ่งครับเดี๋ยวไปเปิดวาร์ปไปตรงนั้นเลยครับ
ไปได้ครับเดี๋ยวไปได้ครับ
สวัสดีครับผมนี่เปิดวาร์ปอยู่ที่น้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
มีมีสามที่นะครับที่เราลงได้ เดี๋ยวตรงนี้ลงไงครับบอกลงครับลงไงครับ อันนี้เดินลงไปครับไม่น่ามีปัญหา
ใจเย็นครับระวังด้วยครับระวังด้วยครับ
safety นะครับ safety safety ครับระวังเลยนะครับ เดินฝั่งซ้ายครับอย่าเดินฝั่งขวาครับเดี๋ยวตก
ตกมาเดี๋ยวตลกครับ
เด็กๆควรมีผู้ใหญ่แนะนำด้วยนะครับผม
ครับครับ
นอนโชว์ครับนอนโชว์หน่อยครับนอนโชว์หน่อยครับ
คิวครับตรงนี้คิวครับขอคิวครับคุณครับผม ตามสบายครับ
โวยวายครับตอนนี้โวยวายครับ ข้างล่างครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
ไหลมาจากข้างบนครับผม โชว์กายกรรมครับ เหนื่อยไหมครับ
เนี่ยครับ ที่ผมตามมาฮะ
เราจะลงไปข้างล่างครับผม
ไม่แต่ว่าน้ำอ่ะ หนึ่ง
ไหน
หนึ่งแต่แต่ว่าน้ำอ่ะ มันไม่มีจุดกำเนิดเป็นน้ำพุขึ้นมา
เราเราประวัติเราประวัติน้ำตกแห่งนี้เลยครับผม
มีสามที่ครับตอนแรกมีหลายครับพังหมดแล้ว น้ำมาแรงเกินครับ
ไอ้พวกเราบางอัดบ้านฟังมาก่อนเขาไม่เรียกน้ำโต๊ะหรอกเขาเรียกอะไรไหม
ฮะ
เมื่อก่อนเขาไม่เรียกน้ำโต๊ะหรอกเรียกเขาเรียกอะไร
อะไร
น้ำตา
เปลี่ยนโลครับเปลี่ยนโลครับ
ต้องเลี้ยงอันนี้ ต้องเลี้ยงอย่าง
<laughs>